วันนี้เป็นวันดีที่ฉันจะได้อ้ายนี่เพชรนี่นะ <laughs> งั้นฉันไปทำ quest ดีกว่านะได้ยำโชค
ใช่อะนั่นน่ะ
ตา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 หาทำ quest กับเพชรสุดงาม กดอันนี้เสร็จ โอเค ไปหาเดิน อะไรใครร้องเมื่อกี้มาโถหัวใต้เพชร ไปละเด้อฉันนี่มันโชคดีจริงเลยอยู่ดีก็ได้เพชรก้อนตะบักใหญ่นะ <laughs> ถ้าหัวคนเลยฉันคือฆาตกรย่า ตายไปเถอะแก ไม่มีใครฮะนี่มัน เพชรเหรอ โอเคครับมาเลยละกัน <laughs> โอ้โหกิ่งไม้แค่นี้คิดว่าจะทำอะไรฉันได้ไงล่ะฉันได้แข็งแกร่งที่สุดแล้วสำหรับกิ่งไม้พวกแกคงทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนจะได้คงแค่เป็นอ่ะนี่มันเพชรนี่ งั้นเรากลับไปทำ quest กันดีกว่า ระหว่างนี้ก็หาเดินเล่นแต่นะช่วงนี้มันว่าง นั่นมันอะไรนะ เฮ้ย สีมันแปลกว่ะนาฬิกาไม่เห็นหรือเปล่านะเนี่ยเพชรมันดึงมาเฮ้ย เอานี่กูตายแล้วเหรอ เฮ้ยทำไมฉันตายง่ายจังเลยอ่ะใครเขียนบทเนี่ย
ไม่รู้สินะก็ใครเขียนล่ะ
แล้วนายระดับเลยรู้หรือเปล่าใครเขียนบทน่ะ
ฮะ เขียนบทเหรอก็ตอนนั้นฉันเห็นแดงกำลังนั่งเขียนอะไรไม่รู้อะ
ฮะ บ้าไปแล้วเหรอไม่ใช่ฉันนะ
เฮ้ย แกเปลี่ยนบทกันละไอ้แดง
ก็ฉันไม่อยากมาแสดงเองนี่นะ
<laughs> มานี่ดิ